สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean มาอัปเดตข่าวการเตรียมผลิตซีรีส์เรื่องใหม่ๆให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ มีหลากหลายแนวมาดูกันค่ะ ว่ามีเรื่องไหนกันบ้าง เริ่มกันที่เรื่องแรกที่เตรียมจะเปิดกล้องในเร็วๆนี้ คือเรื่อง Seven Nights of Snow เรื่องนี้นะคะมาในแนวต่อสู้ยุทธภพ ได้พระเอกนางเอกคือเจิ้งสุนซี รับบทฮั่วจ้านไป หลี่ชินรับบทเซี่ยจือเย่ ผลิตโดยทางฝั่งไอชีอี้ค่ะ เรื่องนี้เป็นผลงานของผู้เขียนคังเย่ ผลงานของผู้เขียนคนนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเรื่อง หอสดับหิมะ กระจกสองนครา และรำนำกระดูกหยกเป็นต้นค่ะ กำกับโดยสองผู้กำกับดังอย่างเหลินไห่เท่า ผลงานจากหอดอกบัวลายมงคลกับอวนกลิ่นละอองรักนั่นเองค่ะ และผู้กำกับอีกคนนึงนะคะก็คือเหลียงเซิ่งเฉียน ผลงานจากมหัศจรรย์กระบี่เจ้าพิภพและเซียนกระบี่พิชิตมาร โดยเนื้อเรื่องนะคะจะเป็นเรื่องราวของจอมกระบี่ฮั่วจ้านไป แห่งสำนักติงเจียนเกอ ระหว่างการออกหายาให้ลูกของเพื่อน แล้วได้รับการช่วยเหลือจากเซี่ยจือเย่ หมอหญิงโอสถเจ้าของหุบเขาเหยาหวัง โดยที่ทั้งสองคนนี้นะคะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมานานถึง 8 ปี จนจากสหายค่อยๆ กลายมาเป็นความรัก แต่ด้วยภาระหน้าที่ของทั้งสองคน จึงทำให้ทั้งสองคนต้องแยกจากกัน ใครชอบแนวต่อสู้ท่องยุทธภพจอมกระบี่ เรื่องนี้ห้ามพลาดค่ะ การันตีพระเอกนางเอกอย่างหลี่ชินและเจิ้งสุนซีแสดงต้องสนุกแน่นอนค่ะ เรื่องเชียนเซียงอิน ต่อกันที่เรื่องนี้นะคะในแนวแฟนตาซีเทพเซียน ได้พระเอกนางเอกคือซ่งเหวยหลงและจีจิ้งอีมานำแสดง ผลิตโดยโยคุ กำกับโดยผู้กำกับจูจิ้วเหลียง ผลงานของผู้กำกับคนนี้นะคะ ก็อย่างเช่นซีรีส์สุดฮิตอย่างเรื่อง จันทราอัสดงนั่นเองค่ะ โดยคู่นี้นะคะซ่งเหวยหลงจีจิ้งอี เคยเจอกันมาแล้วในเรื่องบัณฑิตหน้าหวานอลหม่านหัวใจ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะมาในเรื่องราวปมความรักความแค้นของเทพเซียน การกลับชาติมาเกิด เรื่องราวของเซียนลั่วต้าฟา กับการเกิดใหม่และย้อนความทรงจำเมื่อครั้งก่อนที่เคยปกป้องช่วยชะตากรรมโลก100 ปีต่อมามีเด็กสาวกำพร้าเจียงลี่เฟยแห่งหุบเขาชิงชิว ได้มีโอกาสเข้าเรียนในสำนักทำให้เธอได้พบกับชายหนุ่มเหลยชิวหยวน ที่คอยปกป้องเธออย่างน่าประหลาดใจ ใครชอบแนวแฟนตาซีเทพเซียน ปักรอเรื่องนี้ค่ะ เรื่อง Midnight Return ได้พระเอกนางเอกคือสีไข่และเทียนซีเหวยมานำแสดง กำกับโดยผู้กำกับลู่ห่าวจีจี หนึ่งในทีมผู้กำกับตำนานรักสองสวรรค์ มากำกับการแสดง โดยจะเริ่มถ่ายทำในช่วงปลายเดือนธันวาคม 2023 นี้ค่ะ ผลิตโดย Tencent เนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะคะมาในแนวโบราณโรแมนติก เรื่องราวของสองหนุ่มสาวเหมยจูอี้และอูเจิ้นที่ต้องมาแต่งงานกัน ในช่วงแรกก็แต่งแบบยังไม่ได้รักกัน ทะเลาะจิกกัดกัน จนเกิดเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นและรักกันในที่สุด มาต่อกันกับแนวสมัยใหม่กันบ้างนะคะ กับการรีเมคจากซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง The Man Who Can Get Married โสดสนิทสาวส่ายหน้า ที่ได้พระเอกหล่อคนนี้ฮั่วเจี้ยนหัว มารับบทพระเอก หลังจากห่างหายจากการแสดงไปนาน คู่กับนางเอกจูจูค่ะ โดยเนื้อเรื่องนะคะก็จะมาในแนวคอมเมดี้โรแมนติก ในเวอร์ชันญี่ปุ่นจะเป็นเรื่องราวของพระเอกที่เป็นสถาปนิกซึ่งมีความสามารถหน้าตาดี แต่อายุอานามก็ปาเข้าไป 40 แล้ว ยังไม่แต่งงานสักทีค่ะ ด้วยความที่เป็นคนขวางโลก และยังมีความเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง จนคนรอบข้างหลายคนนะคะ มองว่าเขาเป็นคนพิลึกพิลึก จนวันหนึ่งนะคะ พระเอกเกิดอาการป่วยจนเพื่อนเนี่ยต้องหอบส่งโรงพยาบาลค่ะ และเรื่องราวฮาๆก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อพระเอกนะคะ ได้พบกับนางเอกสาวใหญ่อายุ 35 ที่ยังไม่แต่งงานเหมือนกัน ปิดท้ายกับโปรเจกต์ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของทางฝั่งโยคูเรื่อง ชางคังไห่ เป็นนิยายในจักรวาลของหนานไผ่ซานซู ผู้แต่งบันทึกจอมโจรแห่งสุสานนั่นเองค่ะ ที่ได้วางตัวนำชายเป็นสองซุปตาร์ดังอย่างเซียวจ้านและหลี่หงอี้มานำแสดง แค่เห็นชื่อนักแสดงก็ต้องร้องว้าวมากจริงๆแล้วนะคะ เนื้อเรื่องเป็นแนวต่อสู้ผจญภัย โดยตัวเอกดำเนินเรื่องจะเป็นตัวละครที่เสี่ยวจ้านเล่นเป็นหลัก เรื่องราวการต่อสู้ผจญภัยของตัวเอกวังชางไห่ โดยเขานะคะได้เจอกับโชคร้ายประสบกับความหายนะ และสูญเสียคนในครอบครัวทั้งหมดตั้งแต่วัยเด็ก วังชางไห่จึงฝึกฝนตัวเองจนเก่ง และ 10 ปีต่อมา เขากลับมายังเมืองหลวงเพื่อที่จะแก้แค้นศัตรูที่เคยทำลายครอบครัวเขา วังชางไห่ต้องต่อสู้กับอำนาจต่างๆของวังหลวง แต่ก็เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ และร่วมมือกับเพื่อนรักของเขาเพื่อปกป้องบ้านเมืองค่ะ และนี่คือซีรีส์เรื่องใหม่ๆที่เตรียมจะเปิดกล้องในเร็วๆนี้ ที่แอดนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน ใครชอบเรื่องไหนปักหมุดรอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารบันเทิงจีน อย่าลืมกดติดตามช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ แอดมีข่าวสารบันเทิงจีนมาอัปเดตให้ฟังกันแบบต่อเนื่อง และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามข่าวสารคือทางเพจ Facebook คนรักหนังซีรีส์หัวใจจีน สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ